คนนี้ ยาย คนนี้แหละครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณ
เดี๋ยวก่อน
แล้ว อะไรอะไร
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอะไรหลานๆเอ้ย
ยายทำไมฮะ โอ้ยแต่ทำไมฮะทำไม
เออว่าไงนะ เดี๋ยวเขาจับ
เอาเปรียบคนอื่นก็ไอ้นี่ใส่แว่นกะมองยาวเลยว่างั้นกะมองยาวแบบมองแล้วไม่มีใครรู้ว่า เอ็งมองใครเหรอ
อ่า
ยายยายชื่ออะไร
จำไม่ได้
เอาไม่เป็นไรเอาแฉเลยแฉเลยคุณใหม่
อ่ะ ยายอ่ะ
เมื่อกี้หลังค่อมอยู่
เออ ยายอ่ะ รักสามีของยายมากเลย
แล้วทำยังไงเพื่อที่จะเรียกเขากลับมาใช่ไหม
ยายก็ซื้อบาร์ไปใช้
ยายอมอะไรอยู่เนี่ย
ลิ้น
มึงอมแล้วมึงอมใครเขาต้องอมลิ้นไว้ทำไมต้องอมลิ้นไว้ล่ะคายออกมา
งบหมดแล้ว
เอาแฉเลยซื้อแล้วเป็นไง
ลิ้น ซื้อไปใช้เนี่ยผลที่ได้นมใหญ่ข้างเล็กข้าง
เหรอ
เออ
ตายแล้วตายแล้ว
เราก็หวังจะบึ้มบ้ามเพื่อ
มันต้องใหญ่สองข้างสินั่นของ
เออ
เออไม่จริง
ปลอมเล่า
ของจริงจะใหญ่สองข้างเลยใช่
ไม่จริง
สองข้าง
ไหม
ไม่เชื่อ
อืม
เออ
โอ้โห โอ้โห
คุณยายมีอะไรอยากจะบอกคุณใหม่ก็พูดกับเขาเลย
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
ไหนๆยายก็ซื้อของหลานมาใช้แล้วนะ
ค่ะ
ตกลงสามีคุณยายไม่กลับมาครับ
ใช่
ทำไมฮะ
หลานช่วยยายให้ช่วยพาสามีกลับมาได้ไหมอ่ะ
เออ
เออ
เอาได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
มองตาคุณใหม่ครับ
ครับผม
ได้ยายให้หนูทำยังไงคะ
อืม
เออ
ให้หนูทำไงคะ
แพนไปหากล้องเลยอ่ะ ครับผม
ทำไงอ่ะ
ให้หนูทำไง
ช่วยพาสามียายกลับมาแค่นั้นพอแล้วยาย
อืม
จะทำวิธีอะไรก็ได
สาม แล้ว แล้วสามีคุณยายอยู่ไหนอ่ะ
้
เออเออ
นี่
อยู่กับเมียน้อยเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่มีกิ๊กเหรอ
เขาหนีออกไป
ไม่ได้หนี
อ้าวแล้วไปไหนอ่ะ
อยู่ต่างจังหวัด
สิบกว่าปีแกตายไปนานแล้วน่ะ
เอา
คุณจะต้องเสียหายแน่วันนี้ ยายผมบอกเลยนะวันนี้พูดต่อหน้าสื่อไปเลยยายชื่ออะไร
อืม อืม
ไม่ได้คิดมาใช่ไหม
อายุเยอะแล้วลืม
อารู้เยอะมาเลยยายจำจำจำผู้ชายคนนั้นได้ไหม
โอ้ยังจะพาเดินไปแถวนู้นอีกเหรอ
นี่นี่นี่ยายยายเดินลำบากเลยลำบากอายุเท่าไหร่ละ
โอ้เยอะแล้วล่ะ
รู้แล้วว่าเยอะ ถามว่าอายุเท่าไหร่ประมาณเอาประมาณเอา
ประมาณเหรอ
อ่า
เลขหกนี่จะแก่ไหมเนี่ย
เลขหกหกสิบเลยเหรอยายหกสิบแล้วเหรอ
หกวันแล้วนึกไม่ออกอ่ะ
อย่าไปถามอะไรเขาเยอะ
ครับ
ยายมานี่ดูใกล้ๆสายตาเป็นไงบ้าง
อ่า สายตาดีโอ้ยยายสายตาดีอยู่เลย
เหรอ
มา
สายสายตามองมองผู้ชายคนนั้นยาย
อ
ยายืดูเลยว่าคนนั้นแหละที่ทำให้ยายเนี่ยตกระกำลำบากและทมทุกข์อยู่
ม อืม
ใช่ไหม
นั่งใส่เสื้อดำเลยนะน่ะ
เฮียแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสายตาอาจจะแบบ
อ่า
สายตาอาจจะไม่
บอดสี
ครับ
อ๋อบอดสีไปแล้ว
สีน้ำเงินยายสีน้ำเงิน
น้ำเงินเหรอ
เออน้ำเงินที่เป็นลายทางนั่นน่ะ
มันใกล้เคียงกันมากเลย
ฟิล์มรัฐภูมิจำได้ไหม
อ้า จำได้จำได้
คนนี้ใช่ไหมที่มอบบ้านให้ยาย
เอาใช่หลานฟิล์มเนี่ยมอบบ้านมาให้ยาย
โอ้โหเป็นไงมั่งเขามอบแล้วยายมีความสุขไหม
อ๋อแล้วนั่งคุยกันนะ
เออ แล้วก็รู้ว่าต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะกลัวคุยกับยายไม่รู้เรื่องอ่ะ
เมื่อยแล้วก็
เออ ฟิล์มรัฐภูมิ
อ่า
เขามาทำอะไรให้ยายที่เจ็บระกำลำบาก
ฟิล์ม บ้านยายโดนน้ำท่วมตอนนั้นอ่ะ
เออ
ฟิล์มเข้าบ้านมามอบให้ยาย้
โอ ยใจดีใจดีแล้วทำไมยายบอกว่ายายลำบากอ่ะมอบบ้านแล้วลำบากได้ไงอ่ะ
โอ้โหทุกวันนี้ยายยังไม่ได้นอนในบ้านเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
เออพูดไปแล้วน้ำตาจะไหลเอาบ้านมาดูดีกว่า
เออเออไหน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  โอ้ตายแล้วตายแล้ว หลังนี้อ่ะยาย
โอ้หลัง
หลังนี้
ก่อนยกไหวหรือยัง
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออ
ตายแล้วตายแล้ว
หลังเนี้ยแหละ
คนนี้แหละครับยายที่มอบบ้านหลังนี้ให้กับคุณยาย
ฮะ
ตายแล้วแล้วอยู่ยังไงเนี่ยยาย
โอ้ไม่น่าถามอ่ะ
มันน้ำมันท่วมขนาดนี้
อ่าเอาแบบนี้
แล้วยังไงยายยายขึ้นยังไงอ่ะ
บ้านสูงโอเคยายยอมรับได้
อ่า
อ่าบันไดอยู่ไหนวะฟิล์มไหม
คุณเฟรม คุณมอบคุณมอบบ้านไม่เอาบันไดให้ยายด้วยอ่ะ
พอดีเอ่อหลังนี้ที่สร้างงบหมดพอดีก็เลยสร้างให้แกอยู่แค่นี้ก่อนไง
โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
นี่ของจริงหรือของปลอมน่ะ
จริงของจริง
เฮ้ยไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่น
ด่านะเว้ยของนะเว้ยของนะเว้ย
โอ
เดี๋ยวของเข้านะเว้ย
้
ด่าเลยยายด่าเลย
เออ ยายฟิล์มเอามาให้อย่างนี้มันไม่ถูกแล้วลูกเอ้ย
เออ
เออความจริงแล้วเอาบันไดมาให้ยายเลย
ที่ ที่โมโหนี่คือเรื่องบันไดใช่ไหม
เรื่องบันได
บันได ขึ้นไม่ได้เออเรื่องนี้
แล้วอีกอีกท่านหนึ่งใครครับ
โอ้
อีกท่านหนึ่งใครอ่ะใครอ่ะ
มันของปลอมใช่ไหมพี่
ของจริง
ของจริงเหรอ
เออเล่นจริงเล่นจริงเจ็บจริงไอ้ที่ถือเนี่ยก็ของจริง
โอ้ เล่นจริงสิงจริงสิงจริงเลยพี่
แล้วทำไมคุณในตรงตาด่าเขาไม่ใช่เหรอ
ใช่ฟิล์มเอามาให้อย่างเงี้ยไม่ถูกมาบอกมอบบงมอบบ้านมอบให้ยายอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่ดีโอ้
อืม เออ
อ่าอ่าอ่า ไป
จริงๆแล้วเดอะวันจะมีเป็นสเปรย์เขาจะใช้แค่ละออง
อ๋อใช้
อ๋อแค่
สเปรย์สเปรย์ไปไหน
ละออง
ละออง
อ๋อ
ครับสเปรย์
ได้ได้
สเปรย์ต้อง
สเปร
ได้ได้แค่
สเปรย์ละออง
ย์ขวด
ละออง
ขวดสเปรย์
นี่ยายไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย ทำให้เราจะได้สวยไงนั่งเลยนั่งเดี๋ยวจะได้อยู่หน้าร้าน
เออ
สเปรย์ยายเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเทสให้ดู
เอาต้องของคุณฟิล์มที่คุณฟิล์มบอกคือ
เป็นไอน้ำละออง
ต้องเป็นไอแต่เราเออฟ็อกซี่เรา
อ๋อ
เขาเรียกว่าเปิดรูขุมขน
ไม่มี เปิดรูขุมขน
ครับผม
คุณยายครับคุณยายคุณยายชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวน้ำส้มสายชูด้วย
สารมะพรูมอะไรสักอย่างเลย
เอาแบบละอองเลยนะละอองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องมันมีส่วนผสมของอะไรเหรอครับทำไมต้องกลัวขนาดนั้น
มันจะได้เข้าที่เข้าทาง
อ๋อ
ตัวยามันจะได้ไม่นอนก้น
อ๋อ
ยาย เอาฟองฟอง
อืม
ฟองไม่เอาละ
อืม
เริ่มเยอะไปละ
อืม
ขอใหม่ดีกว่า
ยายจะท้องอืดแล้วนะ เอานะอย่างเงี้ยได้แล้ว
เออ นี่จะได้ท่านหน้าดีปั๊บอยู่ข้างหน้าเลยนะ
อยู่ข้างหน้าเลย
อยู่ข้างหน้าเดวันเลยนะ
อยู่ข้างหน้าเลย
เอาเยอะเอาน้อยครับ
ละอองวอละอองวอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขุ่นมากเลยนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยายฮะ
เมื่อกี้เหมือนมีชิ้นชิ้นหมู
อันนี้จากจาก จากน้ำเปล่ากลายเป็นที่
อืม อืมอืมอืม ละอองละอองพอละ
จูบมันต้องจูบให้ได้อารมณ์อ่ะคุณยายคุณยายกับพี
โอ้ยคุณยาย
อาร์ คุณยายกับ พี อาร์ จะจูบให้ดูว่าเวลาจูบกันอ่ะต้องจูบให้ได้อารมณ์แบบนี้ นี่
พร้อมนะพร้อมนะนี่เป็นมุ้ยเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ดยายเป็นตุ๊ดก่อนยายเป็นตุ๊ดก่อน
ห้าสี่สามสองปุ๊บ
ไป
เขาเลิกห่อลิ้น
สาวไม่ใช่ตุ๊ดแก่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเคี้ยวลิ้นไอ้แลดแลดหน่อยแลดแลดหน่อยไอ้
เออ เป็นสาวไม่ได้แก่เออ
เป็นสาว
อะไรกูป่วย
อ้าวครูบี
ครูบี
มุ้ยมีอะไรจะสารภาพ
ไม่มีอะไรจะสารภาพค่ะ
ขยับเข้าไป ขยับเข้าไป
ขยับขยับแล้วขนาดไหน
ขยับเข้า
ขนาดขยับขนาดไหน
เข้าไปอีกเข้าไปอีกอ่า
ใกล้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 ๆอ่า
คือ
คือว่า
มุ้ย
ไม่
จริงๆแล้ว
จริงๆแล้ว
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายค่ะ
แล้วก็รัก ครูบี
แล้วก็รักครูบี
เอาเลย
ค่ะ
เออ
ฮะ
ฮะ
ผู้หญิงเป็นผู้หญิง
เอ่อ ครูครูบีครูบีนี่ละครเวทีเหรอฮะขนาดนั้นอ่ะ
ตกใจ ใจตุ๊ดมาแอบชอบเราไง
เออ
ฮะ
จูบไหม
ครูบีก็เป็นผู้หญิง
กูมีกับเป็นผู้หญิ
และรักมุ้ยมาก
งรักมุ้ยมาก
ตายไง
อิน
เป็นอะไรของมึงอ๋อ
อินอินอิน
เอาจูบเลยจูบเลยอยากเห็นละ
งั้นเรามา จุมพิษกัน
เอาละครับ
ขอดนตรีซึ้งๆครับ แล้วทั้งคู่
ภาคนี่ภาค
ด้วยความรัก
ภาค
ก็โผล่เขาจับมือกัน ต่างคนต่างมองไปที่ปากแล้วประจงจุมพิษกัน
บอกตรงเลยกูไม่ชินกับมันว่ะ
อย่าไปชินกันอีกเนี่ย
ดีดิ เล่นดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พศพาไปเล่นหนังเรื่องอื่นอีกนะ
ยังไงพี่พศทำยังไง
ทำไง
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยพี่พศมีหนัง
คนอื่นเขาไม่
อ่ะเดี๋ยวพี่พศ
อยู่ห้าเรื่อง
พี่พศลองดูดีกว่า เดี๋ยวคราวนี้พี่พศลองดูดีกว่า
พี่เป็นผู้กำกับ
เดี๋ยวพี่กำกับเล่นให้ฟิล์มดูก่อน
ต้องมี acting coach
อ่าครูบีครับ
ครูบีครับ
ผม
ผม
มุ้ย
มุ้ย
แอบชอบครูบีครับ
แอบชอบครูบีครับ
เหรอ
หรอ
ครูบี
ครูบี
ก็ชอบมุ้ย
ก็ชอบมุ้ย
แล้วทั้งสอง
แล้วทั้งสองก็วิ่ง
วิ่ง ไม่ต้องพูด แล้วทั้งสองก็วิ่งสโลเข้าหากัน เพื่อที่จะจุมพิษแรกของความเป็นชายและเป็นหญิง พอแล้วมันข่มขืนยายแล้ว
เฮ้ยคุณยายเป็นลม
กระหายป่ะ
คุณยายเป็นลม
ดูก็
คุณยายเป็นลม
ดูกระหายป่ะ
โอ้
ยายเป็นลม
ยยันท้ายทอย
อย่าไปล้ม
เฮ้ยคุณยาย
ยายเป็นลมคุณยายเป็นลม
คุณยายเป็นลม
เป็นลมเหรอ
ฮะ
ตายแล้วคุณยายเป็นลมแล้ว
โอ้งั้น ปฐมพยาบาลคุณยาย
คุณยายนั่งฮะคุณยาย
นอนนอนคุณยายคุณยายคุณยายนอนลง ปฐมพยาบาลอ๋อเดี๋ยวถ่ายฉากนี้เลย
เดี๋ยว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 เซียนไว้ลูกเอ้ยเซียน
อ๋ออยากได้หมาก
เสีย อยากกินหมาก
อยากได้หมาก
ไม่ได้เซียนอยากกินอะไรอย่างนั้นเซียนทิ่มหลัง
เสียนไม้
อ๋อเสี้ยนไม้เสี้ยนไม้
ลากไป
โอเคงั้นขอถ่ายฉากนี้เลย
เอาอย่าดมอย่าดมให้คุณยาย
อย่าดมอย่าดมอย่าดม
ฉากนี้ มีซ้ำอีกฉากหนึ่งคือน้องฟิล์มเนี่ยในเรื่องเนี่ย
อ่า อ่า
เป็นแบบว่ามาปฐมพยาบาลให้คุณยาย
สักหน่อยสักหน่อยเดียว
ไม่ใช่ที่โชว์ความมีน้ำใจมามามาเตรียมถ่ายเตรียมถ่าย
อ่ะ คุณฟิล์มครับคุณยาย
อ่า
เอา
เป็นลมคุณคุณ
นอนไปสิ
ยายยาย
ล็อกหน่อยล็อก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 
อ่าล็อก
ล็อกหน่อยครับล็อกคุณยายหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันดิ้นเดี๋ยวดิ้น
อ่า
อ่าเดี๋ยวดิ้น
อย่าดิ้นอย่าดิ้นนะ
โอ้ยอะไรอ่ะโลโลโอ้ยโลโลเฮ้ยพี่โอ้ย
กล้องพร้อมไฟพร้อม
เฮ้ย
action จากนั้นมุ้ยก็หยิบเอายา
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่อย่าเปิดเลยเฮ้ยพี่อย่าเปิด
เอายาในกล่อง
อย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยกูกลัวอย่าเปิดเฮ้ยพี่
มุ้ยก็หยิบเอายา เอายาในกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอโทษขอโทษ
อะไร
ขอโทษนะครับไอคนที่วิ่งอ่ะ ไอฟิล์มชัดๆเลย
เราก็ไม่รู้ว่าฟิล์มกลัวด้วย โอ้ จะมาแกล้งยายพอฟิล์มเปิดมาปุ๊บฟิล์มไปก่อนคนแรกเลยอะ
ยาย
มะเขือเทศ
อะไร ฝากด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
กางเกงหลวมหรือเปล่าลูกพี่เอาเข็มขัดมาให้
ไอ้แขกรับเชิญไม่เท่าไหร่พิธีกรเสียลุกไปหมดแล้ว
อ่ะ
พิธีกรเสียลุกไปหมดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวฟิล์มเรื่องหน้าถ้ามีบทตุ้นเอามันไปเล่นหน่อยนะ
เข็มขาด
มันไม่กี้นะพอพอเอาเข็มขัดมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้น้ำตาไหลเลยนะฮะ